วันที่ลูกอยู่ในนี้นะ ถ้าหนูได้กลับมาดูคลิปนี้นะ หนูกำลังเป็นตัวอย่างนี้อยู่ เครื่องนี้เราจะได้ยินเสียงหัวใจน้องนะครับ ตอนนั้นที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาล หนักๆนะทุกคน น้องดิ้นแรงมาก เราจะมาดูวิวัฒนาการกันนะครับ ตั้งแต่เขายังเดินไม่ได้เขายังกินนมจากเต้าไม่เป็น กินข้าวไม่ได้นะครับ จนวันที่เขาโตขึ้นนะครับ เขามีลูกเขามีครอบครัวแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็ยังจะอยู่ในความทรงจำเขาตลอดไป ตอนนี้เราเตรียมตัวจัดห้องให้น้องแฝดกันนะครับทุกคน ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้จะเสร็จนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์นะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ แต่ห้องทำงานเก่าซึ่งปลั๊กไฟเยอะมากนะครับ ข้อเสียคือปลั๊กไฟมีหลายจุดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาอะไรมาปิดไว้ให้หมดนะครับ แล้วก็โซนตรงนี้ครับเราจะต่อเติมข้างหลังออกไปนะครับ ให้เป็นทางออกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวจัดห้องให้น้องแฝดกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ในรายการ Memory นั่นเองค่ะ วันนี้ก็คือจะเป็นฤกษ์ยามงามดีนะคะ ที่เราจัดห้องของน้องแฝดนั่นเองค่ะ คุณพ่อนะคะ ก็ได้เป็นช่างแอร์ในตำนานนะคะ นี่นะคะ คุณพ่อก็แบบว่าขึ้นไปเช็ดองค์เช็ดแอร์นะคะ แต่แอร์เนี่ยเขาว่านะ ความจริงมันต้องล้างตัว
ล้างแอร์ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ แต่น้องแฝดอะก็คือถ้าสมมติว่าแบบเกิดเกิดมาจากแบบว่านั่นแหละค่ะทุกคนน้องแฝดก็น่าจะต้องแบบว่าไม่ต้องอยู่แอร์เย็นมากนะคะน่าจะแบบว่า ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบหก องศาอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือพี่สาวคนโตเขาก็แบบให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ป้าน มาหาแม่ก่อนยังแม่จ๋าเลยโอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าห้องน้องจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะตอนนี้ก็คือใกล้จะคลอดแล้วเนาะก็คือเรามาจัดห้องให้น้องแฝดนะคะอีกหนึ่งอาทิตย์อะเจะจะคลอดอะทุกคนความจริงโอ้ยต้องเสร็จตั้งแต่แบบเดือนสองเดือนก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เพราะว่าคนเราจะคลอดตอนไหนก็ไม่รู้เจ็บท้องตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ นี่ก็คือท้องใหญ่มากแล้วนะทุกคนดู อึดอัดมากเวอร์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าห้องน้องแฝดเป็นยังไงกันค่ะไปค่ะ
นี่ครับดูห้องอันนี้เป็นอันนี้เป็นห้องของน้องแฝดนะทุกคนก็ของของลูกนะครับ ก็มาเต็มนี่เลยนะครับ ซึ่งมีที่นอนนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเราจะเอาบางส่วนไว้พวกคาทรงคาซีอะไรเงี้ยที่เรายังไม่ได้เอาไว้ติดรถนะครับเดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้ก่อนนี่จะปูเตียงก่อนเตียงลูกผมเนี่ยราคาสองแสนกว่าบาท สองแสนค่าปูอีกสามแสนแล้วก็ซิปเป็นเนื้อทองคำ เก้า เค นะครับ
สสรุปยอดมาเลยพี่สรุปยอดเลย
เจ็ดสิบแปดล้านหกแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวจัดของก็จะมีคาร์ซีทเยอะมากทุกคนแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือเราจะเอาอะไรไปก่อน เราจะเริ่มทำการย้ายของเป็นตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเป็นเริ่มย้ายของเลย ทุกคนครับตอนนี้เราก็ย้ายของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดของแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนกันนะครับผม
หรือให้พี่ปอแยกเป็นส่วนก่อนแล้วค่อย
พ่อ
แค่ทุกคนอันนี้เป็นตู้อบ ยู วี นะครับที่แบบว่าไว้อบขวดนมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะออกมา unbox ตู้อบ ยู วี กันนะ อือหือดูอันใหญ่มากนะครับก็ตัวนี้ก็ไว้ใช้สำหรับแบบว่าเวลาเอาขวดนม
ขวดนม
อะไรอย่างงี้ใส่เข้าไปใช่ไหม
ของเล่นอะไรได้หมดเลยคืออันนี้ก็เป็นตู้อบ
อ่า
ยู วี นะคะทุกคน
ครับ
ซื้อมาจากร้าน Baby Gift นะคะนี่
เบบี้กรีด ตรงนี้ดีกว่าอ่าตรงนี้ฮะทุกคน
มินนี่พี่ขอนี่หน่อยคัตเตอร์
อยู่ตรงไหนคะ
นี่ที่อุ่นนมเอาไว้ข้างๆตู้อบ
มีสี
ยู วี
ขวดนมนะครับ ขวดนมเต้าแฝด
นมเยอะมาก
นี่ ลูกผมก็จะใช้อันนี้วันจันทร์นะครับวันอังคารวันพุธนะครับพฤหัสครับผมเหลือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ อันนี้ก็เท่าไหร่ อ๋อพี่เปลี่ยนจุกครับ ลูกผมใช้แบรนด์นี้ฮะ ใช้แบรนด์นี้ฮะ
โอเล่โอลา
นี่
โอลาเหรอพี่บอ
แอน อันนี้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 ลูกผมใช้ มันยังไม่เสร็จนะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องตกแต่งอย่างเช่นเราจะต้องเอารูปภาพลูกแล้วผมจะทำวอลเปเปอร์ลูกอะไรเงี้ยมาต้อนรับลูกเราจะทำเป็นรูปภาพใหญ่ๆมันก็จะเป็น
เนี่ยจะเก็บไว้ห้องแล้ว อันนี้เป็นพวกอ c เซสซอรี่ในการแต่ง แต่ง
เขาเรียกว่า
อะไรวะ
แต่ง
ตั้งแต่วันที่เราไปฝากไข่ครั้งแรกอ่ะเราจะทำให้
แต่งแข็ง
ไปห้องนู้นก่อน
เขาดูเป็นสมุดเราจะมาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้
ไม่ใช่
อันนี้ของไดชินะคะทุกคนนี่
ได้ชี
อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องฟอกอากาศก็คือสำหรับไว้ในรถเลย
มาพรีเซนเตอร์ตัวยง
อันนี้ แบรนด์ไดเชีย อันนี้ เข้าไปสนใจสั่งซื้อได้ครับ ใช้ดีมากครับแต่ผมยังไม่ได้ใช้นะแต่ผมไปลองมาแล้วโคตรดี
อ๋อยังไม่ได้ใช้
แบรนด์นี้ดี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 อันนี้ก็แบรนด์นี้ครับ
อันนี้ไว้นู่น
อืมแบบนี้ก่อนนี่นะ
โต๊ะหันนั่ง
อืม
เป็นที่มา
ดูไว้นะครับแล้วก็เข้าได้กันอย่างเงี้ย
ห้องนู้นใช่ปะ
เข้าได้นะครับใครติดต่อเป็นสปอนเซอร์ได้
เข้าได้นะครับ
อีกแล้วเหรอ พวกแพมเพิร์สอาจจะให้เรียง
เฮ้ย ถึงกับขั้นวัดเลยเหรอ
ชั้นอะแต่ก็ได้พี่จะได้อันนั้นไปในตัวเลย ถ่ายวิดีโอ มีของมามี่แล้วก็ซันนี่แล้วก็มี
วัดไวจัด
ของ
อุ้ยขวดดีนะครับเนี่ยขวดซิลิโคนนะฮะบอกเลยขออนุญาตทดสอบนะครับ
ไหนเขาดูหน่อยดิ
สมมุติลูกกำลังหลับอยู่
ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะ
ตบตาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ขวดซิลิโคนเหมือนกันค่ะอันนี้คือจากแบรนด์เกาหลีนะทุกคน
เสียงอะไรอ่ะ หยิบมาหยิบมาสิ ฮะ
เอาลองจับเหมือนเต้าเขาไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ามันจะเป็น feel แบบนั้น
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไหวละออกไปก่อนได้ไหม พร้อมยัง คุณเหนื่อยวะ
พี่พี่ตั้งขวดนมอย่างเดียวนี่พี่เหนื่อยแล้วเหรอ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วพี่
ตอนนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้เราได้ฟูกแล้วให้สามสิบห้าเลย ของมาใหม่นะทุกคนนิ่มมากดูนะจัสตินพ่อกับแม่เนี่ยพยายามทำขนาดไหน เพื่อหนูสองคนพ่อก็เป็นภูมิแพ้แต่พ่อรักหนูมาก เย็น เอามือมาครับไอ้พวกสกปรกโสโครกพ่อทำทุกอย่างเพื่อหนูนี่คือห้องลูกพ่อต้องทำห้องให้ลูกขนาดนี้ทั้งที่เวลาตอนนี้พ่อสามารถไปดู Netflix ได้นะถ้าหนูดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกเลยว่าหนูต้องขอบคุณสปอนเซอร์เขานะ <laughs> รีวิวแบรนด์นะผมนี่คือรอเบบี้นะครับผมทุกคนอันนี้เป็นมุ้งนะครับทุกคนสำหรับเด็กน้อย
รอรอ เฮ้ย
ฮะ
เป็นไรพี่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เราประกอบตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะหกชั่วโมง
หกวะพี่ใช่ปะ
แบบไม่พักครับทำยาวๆจะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องจัดของใหม่แล้วก็ตรงนั้นนะครับก็ช่างล่าสุดช่างบิดนะครับ ไม่ใช่ช่างดิบนะ
อ๋อ
ช่างดิบนั่นชื่อเขา
อ๋อ
แต่เขาชื่อช่างบิดนะใช่ผมก็เลยต้องหาช่างใหม่มานะครับ
ช่างบิด
เพื่อมาทำต่อเติมบ้านก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับผมเราก็ต้องซื้อตรงซื้อตู้มาจัดของให้เรียบร้อยทำบ้านทำห้องนี้เป็นห้องน้องแฝดโดยเฉพาะเลยเราก็จะมีตู้เก็บของตรงนี้ห้องอาบน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตียงอาบน้ำนะครับเราจะไว้แล้วก็จากนี้จะเป็นเตียงหลังแข็งนะครับก็ไว้เห็นลูกเราซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีพื้นที่พอนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบแคบมากแล้วก็เตียงคือใหญ่เวอร์ไม่คิดว่าเตียงจะใหญ่ขนาดนี้นะครับซึ่งถ้า สามารถพูดจริงๆนะกูมีลูกผมได้มีลูกอีกประมาณห้าคนอะ จริงปะ
จริง จริง
ผมมีลูกอีกประมาณห้าคนอะเลี้ยงในเนี้ยทุกคนเลยมันใหญ่มากซึ่งพอใหญ่แล้วปุ๊บมันแข็งแรงด้วยนะครับการแข็งแรงแล้วก็การแบบว่าทำเด็กจะปีนอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้หลุดง่ายนะดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เราก็มีเตียงมีโอ้โหนมขวดนมชั้นขวดนมที่เรายังวางไม่เสร็จนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะดีมากนะครับอันนี้เป็นเครื่องปรับอากาศเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกับปรับอากาศออโต้ทิ้งไว้เลยนะครับผมพวกนี้จะกันแบบว่าพวกฝุ่นพวกสุนัขอะไรเงี้ยเราก็จะมีฝุ่นสุนัขเนาะเพราะว่าเข้าไปก็จะมีฝุ่นอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองอากาศแล้วทำให้อากาศห้องภายในเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่า อี พี หนึ่ง Memory นะครับพ่อก็อยากจะทำคลิปให้ลูกดูว่าผมเนี่ยกับพี่เจมไม่เคยเป็นพ่อแม่คนเลยทั้งชีวิตเนี่ยเลี้ยงเป็นแต่หมาไม่เคยเลี้ยงเด็กเลยอันนี้คือ ศูนย์จุดเก้า แรกของผมที่ผมเนี่ยจะต้องเดินไปให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคำว่าพ่อแต่มันยากมากนะทุกคนซึ่งมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับกว่าที่เราจะได้เป็นพ่อที่ดีเต็มตัวคำว่าพ่อที่ดีเต็มตัวสำหรับผมอะผมยังไม่รู้เลยว่าการเป็นพ่อที่ดีมันต้องเป็นยังไง Memory นี้นะครับจะบันทึกความทรงจำตั้งแต่ลูกผมยังไม่คลอดจนวันที่ลูกผมโต แล้วก็จนเขามีอนาคตที่เขาอยากจะเป็นนะครับคลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมาเนี่ยผมอยากเก็บไว้ให้ลูกผมคนเดียวถ้าวันไหนพ่อไม่อยู่กับลูกเนี่ยอยากให้ผู้ลูกเนี่ยดู อี พี นี้ตั้งแต่ อี พี เริ่มต้นวันไหนที่ลูกท้อนะครับอยากให้ลูกดู อี พี นี้ตั้งแต่เริ่มต้นดูพี่ๆที่เขาเข้ามาช่วยพ่อดูพ่อที่ต้องทำเองทุกอย่างโดยที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลยไม่มีความรู้ไม่มีความเป็นพ่อคนเลยทุกคนพ่อก็จะเลี้ยงหนูให้โตให้ได้
ไปพี่เศร้าแล้ว ไปกลับมาก่อนพี่กลับมาก่อน
รายการนี้ยกให้ลูกนะทุกคนเราจะมาดูวิวัฒนาการกันนะครับตั้งแต่เขายังเดินไม่ได้เขายังกินนมจากเต้าไม่เป็นกินข้าวไม่ได้นะครับจนวันที่เขาโตขึ้นนะครับเขามีลูกเขามีครอบครัวแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็ยังจะอยู่ในความทรงจำเขาตลอดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อจะไม่ให้อะไรมาทำร้ายลูก แม้กระทั่ง ยุงตัวนี้
โอเคครับตอนนี้ก็พี่เจียใกล้จะคลอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุณพ่อคุณแม่เขาทำอะไรกันอยู่นะครับผมทำอะไรกัน
จัดของไปเตรียมคลอดสิคะ
เตรียมคลอด
อ๋อ
วันพรุ่งนี้แล้วฮะเราจะได้เจอน้องแฝดของเรานะทุกคน ก็ตื่นเต้นมากนะครับ
กูจะเป็นคุณแม่แล้วเหรอวะเนี่ย
ก็กว่าเหตุการณ์นี้วันนี้มันเป็นวันที่สามตุลานะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะทุกคนก็คลิปนี้นะครับบันทึกไว้นะครับเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นในการเดินทางครั้งใหญ่ของเรานะครับเพราะว่ารับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแล้วเราจะให้ทุกคนไปดูนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจออะไรบ้างแล้วเรากว่าจะได้ห้องนี้มากว่าจะทำนู่นทำนี่มาเราต้องเจอเหตุการณ์อะไรอะไรหลายๆอย่างบ้างนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับต้องบอกว่ารายการนี้คือเป็นมันจะเรียกว่ารายการก็ไม่ได้เพราะว่าผมตั้งใจคิดค้นมันชื่อว่า
ว่า
Memory Memory ก็คือตัวบันทึกความทรงจำ
เป็นคงจริง เป็นคงจริง
มันเป็นตัวบันทึกความทรงจำของเราแล้วก็ของลูกเรา
อ่ะ อ่ะ
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นนะพรุ่งนี้จะได้เจอแล้วเหรอวะ
ใช่นั่นแหละ
ใครจะน้ำตาตกก่อนกันไปดูกันค่ะ
น้ำตาน้องน้ำซ้อน ตายโอ้พ่อต้องทำเป็น character ปกติพ่อเป็นคนขรึมลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนคะจะบอกว่าวันนี้คือเป็นวีคที่สามสิบสี่วีคของเราแล้วนะคะแล้วเราก็เสาร์หน้าเราก็จะสามสิบห้านะคะทุกคนน้องแฝดก็คือจะแตกตอนเมื่อ
เสาร์นี้ไม่ใช่เหรอสามห้า
ก็เสาร์นี้ไงสามห้าเมื่อกี้พูดผิดขอโทษ
เสาร์นี้สามห้าเสาร์หน้าสามหก
เออสามหกแล้วน้องแฝดจะแตกตอนสามเจ็ด
ใช่
สามเจ็ดวันที่สี่นะคะสี่ตุลา
ก็เท่ากับสองอาทิตย์ก็จะคลอดละ
ใช่สองอาทิตย์นะคะ
นี่คือนับถอยหลังสองอาทิตย์สุดท้าย
ให้ดูท้อง ท้องคือแบบว่ายื่นชนหน้าได้เลยตอนนี้นะคะทุกคนตัวตื่นเต้นไหมตัวจะได้เป็นพ่อคนแล้ว
ตื่นเต้น
ไหนดูสภาพคนเป็นพ่อคนหน่อยดิ
ยังปัญญาอ่อนอยู่เลย
<laughs> ปัญญาอ่อนทั้งแม่ทั้งลูกตอนนี้งงมากวันนี้เรามาดูน้ำหนักกันว่าลูกแฝดของเราจะทำน้ำหนักได้กี่กิโลเพราะว่ารอบที่แล้วมาสาวปุ๊บก็คือคนละสองโลคนละสองโลวันนี้จะขึ้นอีกไหมนะคะเออสองคนนี้คือห่างกันแค่แบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะ
อันนี้คนละสองโลแล้วเหรอ
ใช่
โหตัวใหญ่นะเอาให้ถึงสามโล
โอ้โหป้ามึงว่าวะเนี่ยท้องไม่มีพื้นที่แล้วโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่าน้องแฝดของเราจะน้ำหนักเท่าไหร่นะคะนี่ ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยของแม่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 
ผมก็ตื่นเต้นนะทุกคนก็อีกแค่สองอาทิตย์แล้วนะครับลูกก็จะคลอดแล้วนะเป็นอะไรที่แบบว่ายังปัญญาอ่อนอยู่เลยยังไม่คิดว่ากูเป็นพ่ออยู่เลยนะ
สองอาทิตย์เองเหรอตัว
ชั่งน้ำหนักแล้วเดี๋ยวต้องไปติดเครื่องมอนิเตอร์ต่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อุ้ยทำไมน้ำหนักขึ้นเยอะจังหกห้า
หกห้าเลยเหรอ
บ้าเมื่อเช้าชั่งหกสามเลย
อันนี้เราจะไปติดเครื่องที่มันเป็นไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดเครื่องเต็มตัวทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะต้องฟังเสียงหัวใจลูกเสียงคลื่นลูกใช่ปะเราจะได้ยินเสียงน้องนะเสียงจัสตินกับจัสมินนะครับว่าจะเป็นไงลูกผมอาจจะพูดได้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะทุกคนท้องเมียกูเหมือนลูกนิมิตมากตอนเนี้ย เอาละทุกคนตอนนี้คุณแม่ก็กำลังจะต้องนอนนะครับแล้วก็ติดเครื่อง เครื่องนี้เราจะได้ยินเสียงหัวใจน้องนะครับตอนนั้นที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลหนักๆนะทุกคนน้องดิ้นแรงมากนี่ก็จะมีตรวจอัลตราซาวน์นะครับแล้วก็คุณแม่ก็ต้องไปดูเรื่องของไทรอยด์แล้วก็ค่าตับค่าไตด้วยนะเพราะว่าล่าสุดนี่คือค่าตับค่าไตนี่คือสูงมากนะครับแล้วก็เรื่องอัลตราซาวน์แต่เราไปรอดูคุณแม่ตอนอัลตราซาวน์แล้วก็ไปพบหมอกันนะทุกคนนี่นะทุกคนเราก็เฝ้าคุณแม่นะครับตอนนี้ก็เหมือนกำลังดูหัวใจของลูกนะครับว่าเต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะจัสตินถ้าเราเรียกจะขึ้นไหมจัสตินจัสมิน ขึ้นหัวใจขึ้นหัวใจขึ้น จัสตินจัสตินจัสมิน ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมานอนโรงแรมแถวนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมคลอดลูกเนาะต้องลุ้นไปด้วยทุกคนกลัวแบบอยู่ๆแบบปวดท้องกลางคันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
โอ้ยกลัวอีกเฮ้ย
อีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เอง
เจ็บว่ะไอยานั้นน่ะไม่ไอยามที่อาทิตย์แล้วไม่โคตรเจ็บตัว
ทนไว้ เหรอ
เจ็บ มันเจ็บมากตัวเจ็บแบบจะ
เนี่ย
มันแสบมากกระตุ้นปอดนี่ไม่เท่าไหร่สู้ตายแต่
ฉีดผมแทนได้ไหมงั้น สงสารเมีย
โอ้เจ็บปะป๊า
ดูไว้นะครับการเป็นแม่เป็นพ่อคนไม่ใช่เรื่องง่าย
เชี่ยเจ็บ เจ็บกระตุ้นปอดมากกว่าวันเนี้ย
การเป็นแม่คนสิคุณพ่อก็ได้แต่นั่งเชียร์นะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยเจ็บตัวเยอะมากเลยนะทั้งแบกท้องทั้งนู่นทั้งนี่โอ้ยหลายอย่างมากสงสารคุณแม่มากเลย
เจ็บเจ็บจริง เหมือนมีคนมาบิดตูดเลยอะ
เดี๋ยวป้าพาไปกินโอมากาเสะ
โอ้ยฟ้าเจ็บอะโอ้โห
โอ โอมากาเสะหัวละสามหมื่น
โอ้ยหายแล้ว
ได้เวลาจ่ายตังค์นะครับตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้าง
คุณแม่ตอนนี้ตอนแรกก็ปวดตูดตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะทุกคน
ดีขึ้นแล้วปะ
ใช่วันนี้ก็คือสรุปกระตุ้นปอดเจ็บกว่าแสดงว่ารอบนั้นอะพยาบาลคนนี้ดันยาให้เขาเร็วมาก
เหรอ
ใช่
ก็แบบช้าๆชิวๆ
ใช่ต้องแบบมันช้าๆตัวเพราะยามันหนืดอะ
นี่ชั้นแปดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเสียหายกี่บาทนะคะ เพราะว่าเรามีตรวจเลือดด้วย เพราะว่าเป็นไทรอยด์แล้วก็ตับอักเสบนะคะ ก็คือตรวจแบบติดตามอาการอะไรอย่างเงี้ย เออสรุปแม่งค่าไทรอยด์ขึ้นจ้า